สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณในเสียงปรบมือครับพบกับรอยยิ้มลนเสียงหัวเราะอีกแล้วครับวันนี้ผมจะเสนอนที่ฐานพื้นบ้านเรื่องปลาบูทองเราจะมาดูชีวิตของสาวน้อยผู้หนึ่งที่หลังจากแม่ของเธอตายกลายไปเป็นปลาบูเธอต้องทนทุกทรมานอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายไปพบของชีวิตของเธอครับพบกับเอื้อยสาวน้อยผู้น่าสงสารครับวิตของเธอหน้าสงสาร,รับผมต้องทนทุกทรมานอยู่ไอ้เชิงซวงจะไอ้เชิงเล็กกน จะมาสนุกสนานอะไรไปนางเอกดูสิชีวิตของเอื้อยมีแต่คนกันแกล้งเปลี่ยนอารมณ์เร็วเหลือเกินชีวิตของเอื้อยน่าสงสารชีวิตของเอื้อยนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางหาดทรายที่ไม่มีสายฝนมีแม่แม่ก็มาตายแล้วแม่ก็กลายไปเป็นปลาทู ปลาบูหนูปลาบูนี่จะปัญญาอ่อนกันม่ใหญ่แล้วนี่มาทําอะไรเนี่ยมาเอาลำให้แม่จ้าหาก็เรียกแม่มาให้อาหารได้แล้วโม,ม,ม,มโมโมโมนี่มันเรียกหมาแล้วบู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 ปลาบูที่ไหนมาเรียกบูบูบูอย่างนี้แล้วอ่ะก็แม่หนูไม่ได้เป็นปลาท่อนจะได้เรียกชั้นชันชันต่อรอต่อเถียงอลไเกิดหมายถึงว่าให้เรียกแม่แม่จ๋ามากินนะจ๊ะแม่จ๋าแบบนี้จ้ะ ระหว่างเดวกคนน้ที่เอื่อยต้นงงให้อาหารแม่อยู่นั้นได้มีพระราชาท่านนึงเสด็จผ่านมาพอดีแม่จ๋าแม่นางแม่นางรู้ตัวหรือไม่ว่าแม่นางช่างสวยเหลือเกินข้าพเจ้าอยากจะทราบจริงๆว่าแม่นางเป็นใครกันเราชื่อเอื้อยและท่านเป็นใครข้ามีนามอยู่ว่าเจ้าชายสายยี่แปดมเขาไม่แต่สายน้ำผึ้ง ข้าดีแล้คือเจ้าชายสายน้ำพึ่งท่านมาทาอะไรที่นี่อ่ะเรามาเดินดูทุกสุขของประชาชนว่าอยู่ดีมีสุขกันหรือไม่แม่นางเชื่อข้าหรือไม่ตั้งแต่ข้าเกิดมาอายุ18ปีเต็มข้ายังไม่เคยมีอะไรกับมนุษย์มาก่อนเลยและที่ผ่านมาหมากับแมวเข้ามาทําอะไรอะ่ะเอามาเลี้ยงไม่ดูเล็ดใจบุญซะด้วยแม่นางพอข้าพบกับแม่นางข้ายากจะบอกกับแม่นางจริงๆว่ารักแรกคือฟันน้ำนมโอ้ รักระบมคือฟันคุดรักสุดๆคือฟันเธอ,อรักเสมอถ้าเธอให้ฟันอเอาอีกเอาอีกไม่อืมแต่หน้าชิมไม่จิ้มลิ้มแต่หน้าสอย,อยไม่สวยแต่ลีลาเกินร้อย,อยไม่ลองจีบดูหน่อยจะได้สอยเอาไปชิมอเอาอีกเอาอีกหมดแล้วหมดแล้ว ทำไมสัน้นจังอะเวลามีน้อยอแม่นางแม่นางจะรังเกียจข้าหรือไม่ถ้าข้าอยากจะขอมั่นหมายกับแม่นางด้วยทรรมลงวงน้น้อยๆวงนี้และอีกเจ็ดวันข้าจะยกวอช่อฟ้าพร้อมทหารกองเกียรติยศมารับแม่นางไปอภิเษกสมรสกับข้าที่พระราชวังและที่สําคัญแม่นางตจงจําไว้ให้ดีเราจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มีแหวนวงนี้เท่านั้นเอาละหมดธุระของข้าละ ข้าขอตัวไปก่อนนะฮะโชคดีไอ้น้องครับผมอีกเจ็ดวันข้าจะมารับแม่นาร่งที่งานนะเอื้อยชื่นชมโยเวนเขาไม่รู้หรอกว่าเดบีแม่เลี้ยงใจร้ายนักพนิถีโดนพางมาถึงพอดีบรรดาพนิถีได้เห็นน,นเอื้อยด้วยความไม่ชอบใจจึงตะโกนออกไปสุดเสียงว่าทำอะไรอ่ะเราเป็นแม่ในเรื่องนี้ต้องพูดจาให้มันดุดันเข้าใจไหมโอเค นากนิษฐ oh, ีว oh, right right? oh, ่าเห็นน mm ังเ <ruct noises> <S 2 transparency> <brown> ้ยด้วยความโมโหจึงตะโกนออกไปสุดเสียงว่านั่งทำอะไรไร้เทียอ้ยหมดแล้วหมดแล้วสมองหมดกันแล้วเข้าใจเลยไหมเนี่ยมันมันยังไงไม่ไในเรื่องอะเราเป็นแม่เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจก็พูดดูเหมือนแม่ก็ค่ะค่ะทิ้งบ้านเกิดวัถ้พังค่ะ งงไปหมดแล้วเนี่ยมันก็น่างงตั้งแต่เขียนคิ้วเหนือคิ้วแล้วแหละนะเอาพูดเลยนี่นั่งเอ้ยดีมากนั่งทำอะไรอยู่ฮะมาร่อนลำให้แม่จ้าร่อนลำเลยผู้ชายใช่ค่ะน้อยดูสารรูปแกด้วยเฮ้ยไม่ได้เทียบเพียมกับลูกสาวฉันเลย แกต้องสังวรตัวเองไว้ด้วยนะว่าแกเป็นใครแล้วลูกสาวฉันเนี่ยเป็นตัวอะไรเป็นใครสิคะแม่คะเออเป็นใครแกเป็นใครเป็นลูกแม่ไงคะเออลูกแม่หืมหนางเอ้ยดูที่น้าดูสารรูปดูแต่งเนื้อแต่งตัวเข้ามันเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขามั่งไหมฮะโอ,โอ้ใส่ตะเบงมานสะพายดาบ มึงจะไปรบกับใครให้อีบ้าร้องไห้ทำไมอ่ะร้องไห้ทำไมก็แม่ด่าหนูอ่ะฉันไม่ได้ด่าแกฉันด่าลูกฉันนี่คุณแม่ด่าหนูทำไมคะโอ้โหก็แต่งตัวซะเต็มเลยจะไปไหนเนี่ยหนูจะไปเดินพารากอนโอ้โหเดี๋ยวก็หมาแห่ตายมองหน้าทำไม ฮ่าไปเลยนะไปล้างจานซักผ้าหุงข้าวแม่ใช้แต่เอื้ยไม่เห็นใช้อ้ายบ้างเลยอ่ะนั่งนี่พูดแล้วเถียงเหรอเถียงแล้วหมงไ้วตัอยากค่ะคุณแม่ค่ะอยากค่ะคุณแม่เ่อนี่มันแหวนอะไรอ่ะเอ่อคือ เจ้าชายเขาสเสด็จมาเจอเอื้อยจ้าแล้วเขาก็เลยมอบแหวนวงนี้ให้กับเอื้อยอีกเจ็ดวันเขาจะมารับเอื้อยไปแต่งงานในเมืองจ้าตายแล้วนางเอื้ยมันมีแหวนของเจ้าชายสแสดงว่ามันก็ต้องได้แต่งงานกับเจ้าชายแล้วลูกสาวของฉันละ่ะไม่ได้การละลูกคะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยลูกรู้ตัวไหมว่าลูกกำลังจะมีผัว เร่งจะมีผัวแม่จะเป็นผัวหนูเหละคะใช่ <c oughs> บ้าเดี๋ยวหายไหมอ่่ให <c oughs> ้กันเองเดี๋ยวก็มองหน้าก็ไม่ติด <c oughs> อเออแหวนสวยจังเลยเพชรเม็ดเปลาเลยกี่กรัดจ้าอย่างนี้เขาไม่เรียกเป็นกรัตค่ะคุณแม่เขาเรียกเป็นกิโล <c oughs> โอ้แม่ขอดูหน่อยได้ไหมเป็นบุญตาเ ก็ได okay. so ้จ้ะ้สวยจริงๆด้วยดูสิคะคุณลูกค้าดูสิดูสิเก็บไปเก็บเก็บไปเก็บไปอือสวยดีนะอะเอาคืนไปฮะแหวนอะเอาคืนไปแล้วค่ะมึงคืนข้าไปทำไมของเขานะแม่มึงไม่เก็บไปกังหนูไม่ชอบค่ะอุยอะไรแม่ เก็บก่อนไม่เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนออใจร้อนตะด้วยอเอ้ยเมื่อกี้แม่ดูไม่ชัดเลยแม่ขอดูอีกสักครั้งได้ไหม,ไ,มได้จ้ะอ,อ,อ,อฉันนึกออกแล้วแหวนวงนี้มันเป็นแหวนของฉันฉันลืมไ้ในห้องน้ำใช่ห้องน้ำใช่ไหมลูกไม่ใช่แม่ไม่เคยมีแหวนมี มีตอนไหนคะแม่ซื้อไงซื้อที่ไหนคะเอายาวราชยาวราชแม่ไม่เคยไปอืมปัอะไรแม่เก็บกัอลูกเก็บก่อนดูที่จะฆ่าแม้กระทั่งแม่มันโหดติดไข่อ่ะเอ้ยพูดกันง่ายๆสั้นๆแหวนวงเนี้ยฉันโกง แม่ทำไมแม่ทำกับเอ้ยอย่างนี้อ่ะมีไรป่ะเอาของเอ้ยคืนมาเลยนะแม่โอพูดแล้วเถียงเหรอเถียงเหรอเถียงและจำใส่กระลาวหัวแกไว้ด้วยคนที่จะแต่งงานกับเจ้าชายต้องมีเพียงลูกสาวเช่นคนเดียวเท่านั้นลูกส่งนิ้วมาจำไว้ตา นิ้วมือตีธนานก็จำมาไว้ด้วยนะว่าคนอย่างแกนะว่าสนามันไม่ถึงที่จะแต่งงานกับเจ้าชายฮะหลังนี้เหรอหลังนี้ครับเจ้าชายแล้วแหวนอยู่กับใครให้ใครไปผู้หญิงคนนี้ครับคุณครับสวัสดีจ้าขอเชิญตัวหน่อยครับอุ้ย คนสนิทมารับด้วยออไปไหนจ๊ะอา้าวไปวังทองหลางครับพระราชวังทองหลางพระราชวังไหนอ่ะสอนรอวังทองหลางเป็นปราสาทใช่ไหมจ๊ะโรงพักเชิญคุณไปโรงพักครับ<ป>แหวนอยู่ไหนครับไปไปทําไมจ๊ะอา้าวก็แหวนคุณเอาแหวนมาเจ้าชายเขาให้มาใครเจ้าชายเนี่ยไอ้นี่มันเป็นโจรไปขโมยร้านเพชรมา <laughs> คุณ ข้อหารับของโจรเชิญตัวไปโรงพักครับเชิญครับ <c oughs> อะไรฮะแหวนไม่ได้อยู่ในชาล่าจา้อาออยู่ใครฮะ <c oughs> อยู่อีนี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะเชิญไปโรงพักครับ <c oughs> ไปทําไมคะอ้าวก็ของกลางอยู่คุณแหวนอยู่คุณครับเชิญไปโรงพักไปตรงนี้เหระคะนี่คือแหวนของกลางครับคุณตํารวจคะฉันบอกความจริงคุณตํารวจเลยนะคะ ฉันไม่อยากได้แหวนวงนี้เลยค่ะแต่แม่ของฉันน่ะยัดใส่นิ้วฉันอ่ะแม่เอาคืนไปแล้วยังไงถ้าจะให้เป็นพยานเดี๋ยวฉันเป็นให้แม่ฉันวางแผนทุกอย่างค่ะดูดูมันทำกับอีฉันคุณครับขอเชิญมาลงพักครับไปทำไมคะไม่มีธุระนี่คุณ อย่ามาเล่นลิ้นนะครับคุณมีของกลางแหวนอยู mm ่คุณเชิญตัวไปลงพักครับอ๋อนี่พูดแบบนี้กับดิฉันอยากเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ละคะอยากย้ายไปอยู่ในที่ที่ไม่มีน้ําแข็งกินไหมนี่คุณข่มขู่เจ้าพนักงานนะครับก็ของกลางอยู่กับคุณเน่ยแหวนเนี่ยเชิญตัวไปลงพักครับคนไหนมีแหวนคนนั้นต้องไปลงพักไปทําไมล่ะคะอ้าวก็ของกลางอยู่กับคุณคุณก็ต้องไปลงพักของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปลงพัก อ๋อของกลางอยู่กับใครคนนั้นไปโรงพักครับงั้นก็ขอเชิญคุณตำรวจจับตัวเองไปลงพักเลยค่ะอา้าผมจะไปลงพักทำไมอา้าก็ของกลางอยู่กับคุณคุณก็ต้องจับตัวเองไปลงพักสีค่ะฮะนี่ของกลางอยู่กับเราเลยนี่อ๋ออะไรปัญญาอ่อนกันไม่ใหญ่แล้วก็ของกลางอยู่กับผมไงครับโอ้ยครูที่ถ้าจะติ้งตองนะ ผมว,ว่าพอแค่นี้ดีกว่าครับพอ่อกาสนงไว้แค่นี้ดีกว่าครับกับพวกเราทีมงานคุณดุยคุณดุยจะค,ค,คุยหาขอบคุณครับทีม